มือมาเจ้าเนาะ
สวัสดีคนเลยนะครับ
คนไม่คนไม่เคยอิจฉาตาร้อนใคร
คือยังแม่
ตำมะม่วง
กินข้าวยังครับ
จริงมะ
อืม
เขาอยากกินตำบักม่วงแล้วแม่แล้วมาซื้อให้
กินข้าวยังครับ
เออ
อะไรเศร้านะ
มึงเด้อรถ
ต้นมะม่วง
แม่นหรอวะ
อีหยังอันนี้
เจ้าก็คงจะนิสัยย่ายหรอวะ
จ้า
โอ้
ยายกินหอมยัง
แคบหมู
แม่ทุ่มหรือว่าพอ
ยาย
ยังจะมาซื้อ
หรือ
ไม่แคบหมูมานะ
แคบหมูนั่นล่ะ
เก็บม่วงครับเก็บม่วง
อืม อ๋อแคบหมูอ่ะ
โอ้แคบงัวสมพอมันบ่ขาวเนาะ
อืมอืม
นี่หนูว่าการผมสิให้ว่ากินแน่
ตำบักทัว
อือหือนี่กินกับลาบนี่
ประมาณ
มาจากบาทเนาะนี่
มานี่แหละผมผ่านมา
สิบบาทครับ
โอ้กับพ่อซื้ออยู่เนาะ
อืมผม
ผมไป
มันในเมือง
อันหลวงตาผมชื่นมาแล้วผมก็แล้วแล้วผมก็เลย
น้ำเออเห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นอยู่มือนั่นน่ะ
เออ ผมผมก็เลยมาแวะเบิ่ง
ไม่ได้ให้บาเบียเอาไก่มาทอดขายเนาะ
โอ้ยอยู่บ้านกับบ่ทันนะแม่
อยู่พุ่นกันทำว่าท่านเนาะ
บ่ทัน แม่นนะ
โอ้ ขายดี
แม่ดี
อือหือ
ว่าอะไรสดหน่อยยายทำคลิปเอาเนาะ
ยังอะไร
เราไปหายายจำลองกัน
โอ้
อ๋อแม่เอาเอามามากับไผครับมันเนี่ย
มากับดอกอ้อ
อ๋อพี่อ้อยไปอ่ะ
เด้มันแต่งหน้าอยู่
อ๋อเอามาแต่เช้าแล้วไปแต่งหน้า
ต้นอ่อนจะใส่เลย
มันจะชอบ ฮะ
อืม
ต้นอ่อนนี่
ต้นอ้ออยู่ในรถ
เป็นข้างแม่พ่อใหญ่นะครับเพิ่นก็มา
เออ
ว่าโลดกัน
สู่ อืม
อันแล้วแล้วเป็นจังไดอัน ไปไปฮอดใจ
ตำมะม่วง
ไปฮอดไป
หลวง
มาครับ
ฮอดไป
คนหลวงพ่อน่ะ
ตำมะม่วงมาไป
ไปฮอดไปฮอดวัดเพิ่นพู้นแหล้ว
เจ้าตำมะม่วงค่ะ
อืม
อืม
ไปฮอดวัดเพิ่นพู้นแหล้วยายตำอิหยัง
โอ้ตำคักๆเลย
อันนี้เจ้ามาผู้เดียวบอก
โอ้มากับมากับคนเก่าแหละพ่อใหญ่ตั้มพ่อใหญ่สมจิตพ่อใหญ่จอกพ่อใหญ่โจ้ผมผ่านมาผมคืนผมไปนอนบ้านพ่อใหญ่แหวงต่อมาก็เลยมาเบิ่ง
ไม่แหวงอะไรแหวงเพื่อน
บรรยากาศ แหวงนักข่าว
นี่ไม่มีคนนั่ง
มาชื่อ
ตอตอสั่งตำกล้วย
ตำมักทั่วเด้อ
ครับผม
โอ้ของใหม่ๆเลยตัวนี้
ชอบกินตำ
โอ้พ่อค้ามีฮอด
โอ้ขายดีใช่ไหม
มีฮอดตำบักหุ่งเอ๊ยตำบักม่วงบ่เนี่ยเอ้า
ตำมักทั่วเจ้าคือเหี่ยวแท้พ่อเฒ่า
ยายจำลองว่า
เจ้ายาวอันเหี่ยวให้ข่อยเด้อข่อยบ่มีแขวยำ
เจ้าก็เลือกเอารถแล้ว
ยายจำลองว่าตำอันบักทั่วคือเหี่ยว
มา
อืม
แท้ว่าซั่นว่ายายจำลองถามพ่อค้าอืม
อันนี้ข่อยเอาแล้วนะ
โอ้ยตุ้มหูนี่เจ้าจักแม่นงามคักเนาะเจ้ามุกมาจากทะเลน้ำลึกบ่อันตุ้มหูเจ้า
เออแมน
ตุ้มหูยายจำลองนี่มาจากทะเลน้ำลึกนะครับ
เลือกเอาให้ผู้ใดคือมานอนอยู่นี่โอ้ย
อันคนขับสามล้อ
คนเมาข่า
เมาค่ะ
เอามันนู่นแล้วบ่
เจ้าคือให้เหล้าเมาค่ะ
ต้องถอน
ต้องถอน
เราเราเราไปสอนหนังสือซ้ำ
อืม
บ่
แห่งตื่มกันไปอีก
บักทั่วคือเหี่ยวแท้ว่าซั่นว่า
ห้อยตับใจเบิ่นละสิ
โอ้ได้หอดตำกล้วยพุ่นเนาะ
ยังดี ทำกล้วยก็มีครับ
เหมือนกันเหรอคะโคกเท่าไหร่ตำกล้วย
ครับทำกล้วยเหมือนกันครับสี่สิบบาทเหมือนกัน
โอ้สี่สิบ
คุยให้อีหยัง
ปิ้งไก่เหรอ
ของใครครับไม่ก็จืนละคอยช่างเว้า
พ่อค้า ขอซื้อพริกหน่อยสิบบาท
อะไรครับ
พริกแดงอะ
ขอพริกแดงเหรอ
ค่ะ พอแล้วค่ะ
อยากซื้ออะไรก็ซื้อเยอะแยะ มีเงินซื้อกินผักสะเดากลางดอนก็มีนะคะ
ไม่ต้องใส่ถุง
โอ้ยเรื่องของมันจะหลอกเขา
โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ